โฆสิตสุวินิจจิตผู้ประสานสิทธินักบริหารของคนไทยเป็นอิสระจากพรรคการเมืองใดๆกรุงเทพเมืองหลวงของไทย จะอิสระจากพรรคการเมือง จะเปลี่ยนเช้าสายหรือค่ำจะกลางคืน
ผมไปโรงพยาบาลของรัฐนะครับก็เห็นผู้สูงวัยและคนชราเนี่ย เข้าคิวรอกันเป็นเวลานานมาก เข้าไปถามเขาเขาบอกว่า มารอตั้งแต่ตีสี่ตีห้า ถึงจะได้คิวก่อนเที่ยง ถ้ามาสายหน่อยนะครับกว่าจะได้ตรวจอาจจะเป็นบ่ายหรือเย็น ไปดูที่เขตกทมก็เห็นผู้สูงวัยไปรับบัตรคิวแล้วก็นั่งรออยู่นานมาก ถ้าไปที่สถานีรถไฟฟ้าก็จะเห็นผู้สูงวัยเนี่ยนะครับเข้าคิวซื้อตั๋วในช่วงที่เร่งรีบ ผมเห็นแล้วลำบากมากยิ่งเวลาเขาจะลงจากรถไฟฟ้าแทบจะต้องสาวราวบันไดลงเลย คนก็เยอะวิ่งกันพลุกพล่านอันตรายมากครับ ผมคิดว่าถ้าผมได้มีโอกาสดูแลคนกลุ่มนี้ ที่ผู้สูงอายุควรได้รับการดูแลเป็นพิเศษผมจะมีบัตร Senior Card เป็นบัตรเอกสิทธิพิเศษสำหรับผู้สูงวัย ซึ่งสามารถใช้บริการช่องทางด่วนพิเศษได้ไม่ว่าจะไปที่โรงพยาบาลไปที่เขตกทมหรือไปที่สถานีรถไฟฟ้าและที่สำคัญนะครับสถานีรถไฟฟ้าตอนนี้ต้องมีทั้งบันไดเลื่อนขึ้นและเลื่อนลงด้วย และบัตรพิเศษนี้นะครับยังสามารถใช้ซื้อสินค้าและบริการได้ราคาพิเศษสำหรับผู้สูงวัยทั่วกรุงด้วยครับ ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับเมื่อคุณอายุครบ60ขึ้นไปคุณได้ใช้บัตรนี้ครับ
โฆสิตสุวินิจจิตผู้ประสานสิทธินักบริหารของคนไทยเป็นอิสระจากพรรคการเมืองใดๆกรุงเทพเมืองหลวงของไทย จะอิสระจากพรรคการเมือง จะเปลี่ยนเช้าสายหรือค่ำจะกลางคืน
นอกจากนี้ผมยังมีนโยบายที่จะให้โรงพยาบาลของกรุงเทพมหานครทุกแห่งจะต้องเพิ่มตึกผู้สูงอายุเพื่อจะดูแลผู้สูงอายุด้วยพยาบาลและหมอเป็นกรณีพิเศษครับ
โฆสิตสุวินิจจิตผู้ประสาน
ผู้สูงวัยเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่เต็มเปี่ยมด้วยประสบการณ์ความรู้เปรียบเสมือนคลังสมองของประเทศ ผู้สูงวัยที่สภาพร่างกายยังดีอยู่นั้นแล้วก็ยังมีไฟอยู่ ผมคิดว่าแทนที่เขาอยู่เลี้ยงหลานอยู่ที่บ้าน เขาน่าจะกลับมาเป็นประโยชน์ต่อสังคมได้อีก ถ้าผู้สูงวัยเหล่านั้นกลับมาเป็นวิทยากรมาถ่ายทอดประสบการณ์ในทุกด้านสู่รุ่นหลังๆโครงการ Brain Comeback จะเป็นโครงการที่จะเชิญผู้สูงวัยที่มีประสบการณ์และมีไฟอยู่นั้นกลับมาเป็นประโยชน์มาเป็นวิทยากร มาสอนสิ่งต่างๆมากมายไม่ว่าบางคนจะเก่งเรื่องของการบริหารจัดการก็มาสอนเรื่องการบริหารบางคนจะเก่งเรื่องการทำอาหารก็มาสอนการทำอาหารหรือบางคนอาจจะเก่งเรื่องของการเลี้ยงลูกก็สามารถมาสอนการเลี้ยงลูกได้ ไม่ว่าผู้สูงวัยจะมีความชำนาญด้านใดทุกสาขาอาชีพทุกด้านของผู้สูงวัยนั้นสามารถกลับมาเป็นประโยชน์ให้กับสังคมคนกรุงเทพได้อีกครับ
โฆสิตสุวินิจจิตผู้ประสานสิทธิ
ส่วนผู้สูงวัยที่ชราภาพหรือร่างกายไม่พร้อมที่จะกลับมาทำงานให้สังคมอีกครั้งนั้น ผู้สูงวัยเหล่านี้ต้องได้รับการสงเคราะห์ดูแลอย่างดี นะครับผมตั้งใจที่จะดูแลผู้สูงวัยเหล่านี้ด้วยบ้านพักคนชราแนวใหม่สไตล์รีสอร์ท ผู้สูงวัยเหล่านี้จะต้องการดูแลทั้งมีพยาบาลที่ดีและมีผู้ดูแลเหมือนลูกหลาน แล้วก็ให้เขามีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสันทนาการได้ให้ใช้บั้นปลายชีวิตอย่างมีความสุขครับ
โฆสิตสุวินิจจิตผู้ประสานสิทธินักบริหาร
สำหรับผู้สูงวัยที่ลูกหลานโตหมดแล้วจะอยู่แต่บ้านก็เหงา อยู่ๆไปอาจจะเป็นโรคซึมเศร้า น่าจะเป็นการดีนะครับที่ผมจะมีนโยบาย สโมสรผู้สูงวัย Senior Club สโมสรแห่งความสุขของผู้สูงวัยใกล้บ้านของคุณทุกๆเขต ผู้สูงวัยสามารถไปที่สโมสรนี้นะครับได้มีโอกาสไปสันทนาการพบปะผู้คนที่อยู่ในวัยใกล้เคียงกัน ได้มีโอกาสที่จะ ร้องเพลงคาราโอเกะด้วยกันมีห้องสมุดมีห้องเกมและมีการออกกำลังกายเป็นเหมือนกับเป็นคลับของผู้สูงวัยที่คนเหล่านั้นผู้สูงวัยเหล่านั้นก็จะมีความสุขร่วมกันได้ ในขณะเดียวกันนะครับ ลูกหลานก็มีความสบายใจและผู้สูงวัยก็มีความสุขครับ
โฆสิตสุวินิจจิตผู้ประสานสิทธินักบริหารของคนไทย